สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่อง TRED 2112 กันแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมเกรียนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นด่านแรกนะ ผมว่ามันต้องแบบเอาบล็อกออกแน่เลย แชบแชบ นานไม่ได้แดกกูหรอกไอ้เหี้ย ด่านที่สอง จึ๊บ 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 อันนั้นแล้วก็โดดไป จึ๊บ จึ๊บโอเค มันก็จึ๊บ ไม่ได้แดกกูหรอก อันนี้ คืออย่าง กระโดด กระโดด เออ ไม่ได้แดกกูหรอก อ่าฮะฮะ อ่ะ เอ้ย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  มีด่านที่ห้าแล้วมันจะกินอะไรกูอีก เฮ้ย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  สัส ก็หยุด กูเห็นนะเว้ยไม่ได้เด้อกูหรอก ไม่ได้เด้อกูหรอก ด่านต่อมาด่านต่อมาคืออะไร หนาม ไม่เชื่อ อันนี้ผมโง่เอง ผมลืมกดกระโดด นั่นไม่ได้แดกกูหรอกไอ้เหี้ยเอ้ย ไอแมปกินเกียร์เนี่ยผมเล่นมาเยอะ โอเค ขอถอนคำพูดผมเล่นมา2 ปีที่แล้วเนี่ย ผมเล่นมา5 ปีต่างหากผมก็เลยจำไม่ได้ ชิบชิบ อันนั้นนั่นนั่นน่ะ เย็ด เจ็บไม่ได้เย็ดกูหรอกไอ้สัตว์เอ้ย ออกมา ผมคิดว่ากระโดดทีละขั้นอย่างนี้ใช่ปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์ เฮ้ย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  โอเค เร็ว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 มันอาจจะกลับมาหลัง เอ้ยใช่ใช่ใช่ แต่ต่อมาคืออะไรวะ ไม่รู้ หลุมเหรอ แชป อ๋อผักไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โหไอ้หนังหมาเนี่ยแบบนี้แบบทำ เชี่ยอะไรวะเนี่ย ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้หนังหมา เฮ้ยเมื่อกี้แบบแค่พูดเล่น นี่กู เจ็บ แล้วก็กระโดด ทำไมมันกระโดดไม่ได้วะ เนี่ยกระโดดได้ แล้วทำไม ชวบเนี่ยมันไม่กระโดดอ่ะ เชวบ นี่ไง โอ้ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้หนังหมาโหโคตรกาก ไม่ได้แดกกูหรอก กูเทพกูเทพกว่าพระเจ้า เอ้ย น็อต โอเค ก็อันนี้โอเคเย่ กูเป็นพระเจ้ากูเก่งกว่ามึง โอเค เฮ้ยไอ้หนังหมา ทำไมมันกระโดดไม่ค่อยไปวะเกมนี้ แมปเกรียนสอง อันแน่ ไม่ได้แดกกูหรอก ด่านต่อมาคือด่านอะไรอ่ะ น่าจะควรดูชื่อแมปก่อน ไม่ได้แดกกูหรอก โคตรง่ายอ่ะ กระโดด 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 ฮ่าฮ่าไม่ได้แดกกูหรอก ฮ่าฮ่า โอเคห้ามเก็บด้านบน มันต้องอันไหนสักอันหนึ่งไอ้จุ๊บจุ๊บ ห้ามโดนเหรียญ คืออะไรล่ะ ต้องเหยียบเหรียญใช่ไหม เกมโง่ๆไม่มีใครเชื่อหรอก ตกก็คือไม่ได้ไม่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 ปังไม่ได้เด็กหรอก ขอดูขอชื่อด่านก่อน โอเคไหม ขอชื่อด่านแป๊บหนึ่งได้ไหม อ๋อ Control เสียว่ะ เออ กูก็ลืมไป เฮ้ย เริ่มงงกับปุ่มแล้วนะ เออมันต้องงี้ดิวะ เออ เห็นไหม กูกระโดดเพลินนี่เหรอ เฮ้ยหลอกเก็บหลอกกู เอานี่เหมือนเดิม ชวบ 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 อย่าเกรียนเลย ขอร้อง ฮ่าฮ่า ขอดูชื่อก่อน เนี่ย พาโฟเมีย คืออะไรอะ แพลตฟอร์ม อ๋อ แพลตฟอร์ม เราต้องยืนตรงกลาง ตรงกลางปะวะ ตรงนู้นว่ะ มัน โอเค โอเค ซีลิงครับ ซีลิง เอาผมมันซีลิงอ่ะ ก็ผมซีลิงใช่ไหม ข้อสอบอะไร ข้อสอบโคตรกาก แบบนี้เหมือนวัดความรู้ แล้วก็เกียร์ไปในตัว I want to live in any song เฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าขอร้อง ขอร้องพี่ ขอร้องพี่ เวบกระโดด กระโดด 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 ปิดเน็ตเล่นดีกว่าเยอะเลยแต่ผมไม่ปิด ไอช่วงสุดท้าย No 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 ในช่วงนี้ โอเค ถ้ากูผ่านด่านนี้โอ้โห ถ้ากูผ่านด่านนี้แปลว่ากูนั้นเป็นพระเจ้า อีกรอบนึง ถ้าเกิดว่าผมไม่ผ่านด่านนี้ให้ท่านผู้ชม เรียกผมเกย์ ไม่ผมผ่าน เสียวอ่ะ เฮ้ย แล้วไง ชิบโอเค ถ้าผมผ่านด่านนี้ โดยทันทีแปลว่าผมนั้นเก่งเว้ย อันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมกลัวกับดักไงกลัวกับดัก ขนาดกูเชื่อมั่นในตัวเองกูยัง ตายเลย มาผมผ่านด่านสองแปลว่าผมเป็นพระเจ้าแต่ผมไม่ผ่านด่านสองแปลว่าให้เรียกผมเกย์เลย ช่วย เอ้นี่หนามหายเลยเนี่ย ชิบ ดีๆกูหลอกเองโง่ โง่ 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 ไอ้บิงช้านะดิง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 บิงช้านะ เย็ด เนี่ย ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ไอ้ดีๆกูหรอก ด่านควบคุม พี่ พี่กับพี่ เฮ้ย มึงเหมือนรู้ดีอ่ะ มึงรู้ดีไอ้เหี้ย ดูชื่อด่านหน่อย มึงไม่ให้กูอ๋อ teleport ใช่ โอเค ลงลงลง โอเค เย้ เย้ teleport ผมใกล้จะหัวร้อนแล้ว ไอ้แม่ย้อย ไอ้ยา ไอ้เฮ้ อามแน่กูไม่ได้ รู้ซ้ายหรือขวาวะ ทำไมมันแกล้งผมงี้ ทำไม มันเป็นอย่างนี้ ออกมาไม่มีอะไรเย้ ด่านสี่ 2 3 4 5 6 7โอเค 7 7 7 7 7 7 7 7 7 1 2 3 4 5 6เอ๊ะ โอ้โห เชี่ย เหี้ย กูลืมอันนี้ เนี่ยต่อมา เฮ้ย กูไม่ได้เล่นอันนี้ กูไม่ได้เล่นอันนี้ เออ อะไรเอ่ย เนี่ย โห ไอ้เหี้ย ไอ้พี่เอ้ย กูต้องตายก่อนรอบนึง No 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 โอเค ตัวสูงไปก่อน โอ้ยเหี้ย ไอ้เชี่ย เราข้ามไปฝั่งโน้นไม่ได้หรอ ตัวเล็กแล้วมันมองยากอะ โอเค เราห้ามเหยียบปุ่มนั้น โอเค เข้าไปดิ มันจะทันหรอวะ กระโดดไป ไม่ทันอ่ะ อ๋อ โอ้ยควายเอ้ย เชฟ ไปปุ๊บ ผมเกลียด เกมนี้ มากๆ ผมเกลียดเกมนี้ ทำไมเกมมันต้องรังแกฉันอย่างนี้ เกมจะรังแกกู มีจริงๆลูกไอ้เหี้ย ไอ้หนังหมา มึงเอาจริงดิ กระโดด กระโดด ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เฮ้ย เหยียบปุ่ม เด็ดขาด เปล่าวะ เอ้ย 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 ไป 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 สมอ สมอ โอ้ เหี้ย กูยอมตายดีกว่า เฮ้ย เอ้ย กดปุ่ม กดปุ่ม ฮ่าย คลิปแม่งมันจะ เฮ้ย ประตูเวร ไอ้ประตูเวร ไอ้ประตูเวร ถ้าเกิดว่าผมผ่านด่านนี้ คือผมจะเลิกเล่น ย้อนกลับ ทำไม ทำไม หลอกดาวอะ หลอกดาวอะ ทำไมเกมมันต้องรังแกกูอย่างนี้วะ ไอ้เหี้ย ไป กระโดดไป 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 Yes ติดบุ๋ย ไม่ มันต้องใช้ความเร็ว ไป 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 no ชเวบ เร็วๆ เร็วๆ มาเร็วๆ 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 ไป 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 เออ ปีหลัง กูหลอก เอ้า ไอ้เย็ดแม่ หลอก หลอก หลอกว่ะไอ้เหี้ย ให้กูรู้ ไอ้เหี้ย ไอ้เย็ดแม่ กูควบคุมไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย มาหยุดโอเค What is this? What is this, bro? โอเค โอเคผมพอ ก็ขอบคุณคนที่มาดูคลิปผมกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดเฮียอะไรก็ตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ แมปเกรียนมากเลยนะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่มาดูนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชม